สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิคนั่นเองนะคะ ก็เราจะมาชี้แจงนะคะว่าทำไมไม่ได้อัพช่วงนี้สองวันเต็มนะคะ ก็วันเสาร์ค่ะ พาน้องสาวไปฉีดวัคซีนที่ Impact Arena เมืองทองค่ะ แล้วก็เมื่อวานก็เตรียมเอกสารค่ะ ว่าเราจะไปสมัครงานนะคะ ทุกคนถามว่าสมัครงานได้งานนี้แล้ว ถ้าได้งานเลยนะคะ จะกลับมาทำช่วงนี้อีกไหม ทำค่ะ ยังไม่ทิ้งไปไหนค่ะ เพราะว่าสองวันนี้ก็คือมันยุ่งๆมากเลยก็ต้องกลับขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ นิยายของ baekdo ค่ะ baekdo อีกแล้ว เราบอกเลยว่าคลิปที่เรารีวิวคู่ชิปของ exo นี่คือทำแล้วค่ะ รอตัดต่อแล้วก็เอาลงไม่แน่ใจน่าจะลงวันพรุ่งนี้หรือว่าวันพุธนะคะ ก็เดี๋ยวเรารีวิวนิยายฟิคไปก่อนส่วนคู่ชิปก็รอต่อไปนะคะ ก็มาถึงพูดถึงเรื่องนี่ค่ะ My Sunshine นะคะ ของคุณชันชาน่าเก้าสามนะคะ เขาถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบิวกับการนั่นเองนะคะ ซึ่งจะสปอยให้สักส่วนหนึ่งนะคะ คือบิวเนี่ยโดนอกหักมาเลิกกับผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่เอ่ยนามนะคะ เขาไม่เอ่ยนามแล้วที่นี้เกิดเมาแล้วเหมือนพูดกับพ่อยๆไปว่า เออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใจจะเป็นจะมีเมีย ซึ่งทุกคนในกลุ่มบอกว่า โอ้ยจะมีเมียได้ไงนะมึงสวยขนาดนี้ อ่า ทีนี้การก็คืออยู่ในกลุ่มเหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบ เออ มันก็คงไม่มีเมียเหมือนกันแหละ สักพักเกิดเหตุการณ์ก็จะหึ่งหึ่งหึ่งได้ได้กันนะคะกันการนะคะ แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะก็โปรดอ่านเรื่องนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าการแต่งของคนนี้ดีค่ะ เราเคยให้ได้ เราก็แบบเราความรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเดิมๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เราเลยอ่านแล้วความรู้สึกว่ามันต้องลุ้นไปเรื่อยๆว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะมารีวิวนักเขียนของคนนี้นะคะว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เขาเขียน แล้วซึ่งเราบอกว่าดีทุกเรื่องเลยนะคะ ซึ่งเราก็บอกทุกครั้งทุกคลิปว่านักเขียนทุกคนแต่งดีทุกคนค่ะ เราเราเป็นคนอ่านเราต้องสนับสนุนเขา เราโดเนทให้เขา เราส่งกำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นแบบรายได้ให้กับนักเขียนด้วยนะคะ ส่วนในเด็กดีนะคะ แล้วก็ ในจอยอะค่ะ เราจะมีเวลาบ้างเราจะค้นหา เนื้อเรื่องนะคะว่าเรื่องในเด็กดีเราชอบอ่านเรื่องไหนมากที่สุด ในจอยเราชอบอ่านเรื่องไหนมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากเรื่องนี้ค่ะ My Sunshine นะคะบิวกับการนั่นเองนะคะ ซึ่งเราบอกเลยว่า อยากให้ทุกคนอ่านจริงๆค่ะ คือเขาจะเอา image ศิลปินมา เขาไม่ได้แบบ มาทับปุ้ยปุ้ยยำนะคะ เขามีความรู้สึกว่า เขาชื่นชอบ ตัวศิลปินแล้วเอามาแต่งเป็นนิยายฟิกได้ให้ทุกคนได้อ่านนะคะ ก็ถ้าทุกคนอ่านแล้วสนุกก็กรุณาก็ donate ให้นักเขียนด้วยนะคะ ทุกคนเลยค่ะ เราพูดเรามีความรู้สึกว่าถ้าทุกคน donate ให้นักเขียนมันคือกำลังใจให้กับคนนักเขียน มากๆเลยนะคะ ก็ส่วนเรานั้นก็ อยากจะ donate ให้เหมือนกันค่ะ แต่ก็สปอนเซอร์เข้าได้เหมือนกันนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่าทำไมเสียงพี่มันแปลกๆมันเสียงแหบๆอย่างนี้ก็คือ ตอนนี้ก็ไม่สบายค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ที่บ้านคือฝนตก แล้วก็หนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อน ปรับตัวไม่ทันค่ะ ก็เลยแบบ โอ้ โอเค อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อยากให้มีสปอนเซอร์เข้ามา อยากให้มีคนดูเยอะๆ อยากให้แบบดูแล้วมีความรู้สึกว่า อืม ฉันอยากอ่านเรื่องนี้ หรือ คุณลองรีวิวมาก็ได้ค่ะว่า อ้าว ลองอ่านเรื่องนี้นะ เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเธอ อะไรอย่างเงี้ย ลองคอมเมนต์มาได้ค่ะทุกคน ทุกการคอมเมนต์เราอ่านหมดแล้วค่ะ ติชมเราพร้อมอ่านค่ะ เราไม่ได้แบบซีเรียสแบบติติชมหน่อยก็ได้แบบโอ๊ยพี่รีวิวสั้นไปเปล่าขอยาวๆอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดประเทศ เมื่อไหร่จะมีวัคซีนสักทีคะ จะเปิดประเทศอยู่แล้วนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ